สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับวู้ยมันไปอย่างนี้บ้านนี่
น้องน้องน้อง
น้องน้องอะไรคะ
น้องอ่าน้องโตเกียว
น้องตัว
<laughs>
พี่น้องเห็นบ่เห็นไหมคะป้ายแดงเห็นไหมคะยังเกาะรุ่นยังกว่านี้
น้องโตเกียว โตโยต้ามาเจสตี้
มาเจติปาดโทปาดโทพี่น้อง
เพิ่งเพิ่งถอยมาเมื่อกี้ให้คิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วต้องรอชมเซอร์ไพรส์
สีค่ะเพิ่งถอยมา ต้องต้องรอชมคลิปอันผู้ใหญ่บ้านผู้สิลงอีกจังหน่อยนะคะอัน
แมน อืม มันสิไปสามารถไปเซ็นสัญญามาก
เส้นสัญญามา
เออ
แมนก็ก็เลยมาเห็นสุดท้ายหมู
ชมบอชมข้างในบอชมข้างในนิดนึงบอ
ชมอยู่ชมอยู่ได้อยู่ได้อยู่ พยาบาลจะพาชมรถใหม่นะคะ Toyota Majesty นะคะ
นี่จ้า
อื มคือรู้ละแท้
เป็นแบบไฟฟ้าเวลาอันนี้ก็เวลาขึ้นก็กดอย่างนี้ก็จะขึ้นเลยเออ
อืมเสียนัว อ๋อ
แล้วก็มีมีม่านมีม่านบังแดดด้วยส่วนตัวทุกคนข้างหลังก็มีม่านยกขึ้นแล้วก็แปะใส่
เลิศนะ
แล้วก็มีแอร์ทุกสังเกตไหมมีแอร์ทุกที่นั่งเลยนะ
เลิศเลิศนั่งนั่งได้ยักคนนี่
สิบคน
เอาคือหลายค่ะแท้
เออ
นั่งไม่ได้เนาะ
สิบคนแต่ว่ามันเป็นแบบแบบมันสั่นได้มันแหย่เด้
อ่า เอาข้างไหนพ่มมาพร้อมมานี่
ใช่
เอาขึ้นเลิศแท้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออสิบคนว่ะ
แล้วข้างหลังก็เป็นเบาะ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 แบบนี้นะไม่ใช่แบบไม่ใช่เบาะธรรมดาเป็นเบาะ
คือ
นั่งได้ดี
คืออันคือจังอันบอวีวีพีขนาดเลย
ใช่ ไปดูคนขับ คนขับนี่แบบว่า
ว้าคนเสียครับเย็นบ่นี่เรื่องไหนนี่
ใช่ใช่
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่วันนี้เรายังไม่ได้เอาไปเพราะว่า อ่า
อันคือมาอันเขาออกงานยาวเออพร้อม
รถเราใหม่ แมนออกงานยาวแล้วก็มันมันไม่เหมาะสำหรับลุยเท่าไหร่แมน
อันเขาไปงานล่ำเนาะแมนอันนี้ท้าไว้ออกอีเวนต์ว่าอะไร
เขาแต่งตัวข้างรถเท่ากับสิบ้าเดือดทำตัวนี้คือเก่า
เพราะว่าอันอันอัน
อันนี้เอาไว้ไปอีเวนต์ไปแบบว่าใกล้ๆอะไรเงี้ยอันนี้ประมาณนี้
เออ ว้าคือรู้ลาแท้เกียร์ยังนี่ออโต้
ออโต้
ว้า
สตาร์ทมือ
เลิศเลิศเลิศโอ้นี่บ่จอที่เฮาอันเฮาว่าพยาบาล
ใช่แล้วก็เวลาถอยหลังเดินหน้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าสามร้อยหกสิบองศาใช่
กองหลอกขั้นบ่
เห็นทางการแบบเห็นตั้งแต่บนฟ้ามาสินะเออ
อืม
ก็ประมาณนี้
เลิศเลิศใส่ขึ้นไปสตาร์ทพวกนี้เป็นเลิศเป็นอันอันอันนี้เนี่ยเออ
น้ำมันแหงก็มีอยู่
เอาคือสิบ่มี
นี่ไงก็แบบ
อันนี้นะคะ
ตาแล้วกดคลิกตรงนี้ เออ
อืมเลิศ
แล้วเวลาเวลาเราอยากดูวิวใช่ไหมว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็กดตรงนี้แบบว่าปึ๊บ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันก็จะขึ้น
โอ้
รอบคันแบบนี้
คือเลิศแท้
อันนี้ข้างหน้าข้างหลังดูดูข้างๆก็ได้เห็นไหมเนี่ย
มุมบ่
อันนี้มุมมุมมุมที่ว่า มุมที่ว่ามันแบบว่าเขาเรียกอะไรมุมที่ไม่เห็นน่ะ
บ่มุมมุมคือมุมแคบมุมหยังเออเออ
เธอบอกที่ล่ะ มองมองดาวรถนี่มองมองมุมเรานี่มันยังเห็นเลยเห็นป่ะนี่ทั้งสองทางเลย
เออ เออ
นี่นะครับรีวิวเออรีวิวเหมือนกับเขาเหมือนกับเขาเป็นโฆษณาเลย
บ่เห็นเบิ่งอยู่ ข่อยต้องเบิ่งเออข่อยต้องมาสอนเจ้าเพราะเจ้าเบิ่งมาเบิดแล้ว
นี่ เห็นป่ะนี่
เออเออ
ใบต่ำยังเห็นเสาก็เห็นยังพืชยางเออ
เห็นเบิด สามร้อยหกสิบองศาประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ ใช่แล้วก็จะมีแบบนี้แบบว่า
ไอ้อย่างนี้คืออย่างนี้
เป็นแบบที่ใส่นี่นี่นั่น
อืมบ่งจับเจะต้องบีบก่อนบ่
เมียบีบเมียน
โอ้คือรู้ละเนี่ย
บีบแล้วก็ลงมันเป็นลายไม้ไงเขาตกแต่งได้ลายไม้เห็นไหมเนี่ย ได้ลายไม้เออ
โอ้ ย เลิศเลิศเลิศ
เป็นระบบเกียร์ออแล้วก็เปิดประตูตรงนี้ได้
ประตูอะไรก่อนนี่
โอ้เปิดฝั่งนี้
ข้างนี้โอ้อันนี้นี่มันบอกอยู่นี่
เออเปิดเราเปิดให้เปิดเปิดเปิดให้ไฟฟ้าลงได้สินะ
อืมเออเลิศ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 
น้ำมันก็หมด
ว้าว อ่ะเติมน้ำมันด้วยนะคะบอส <laughs> รู้ละป้าสิสิครับเพิ่นยังนั่งอยู่ด้วยเนาะ
รู้ละไฮโซแมนซี่ เออ
เอาไปเลิกผมมันนี่ <laughs>
อัน เรียวจะม่วงขนาดฉันอยากเอารถไปอัน
เจ้า
เอายึด
ไปใส่
ไม่ยังดอกก็ว่ากันก็ได้กลับมาก่อนก็ได้บรรทัดเพิ่นฟ้าไปถึงเพิ่นแก้นมาลง
เออ อันนี้เพิ่นเพิ่นแถมยังเนี่ยออกออกอยู่ใส่นี่
โตโยต้าอุบลเอ่อโตโยต้าดีเยี่ยมอุบลราชธานี
ดีเยี่ยมอุบลโอ
ส่วน้ใหญ่ที่อยู่ใส่เมื่อน่ะ
ใช่ใช่ก้อนนั่นก้อนเข่าก้อนเออ
ที่เราที่ยังมีสวนสวนสนามเออตรงข้างอุบลนั่นแหละ
เห็นเห็นนะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคแหละระดับหนึ่ง เป็นน้องของเอาผาดนะฮะผมลองมาจากเอาผาด
มัน น้องขอ โอ้น้ำมันเบิดอีหลีเนาะพี่น้องมึงนะ
น้ำมันหมด
เติมน้ำมันด้วยนะคะบอสจี
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
<laughs> อันนี้ฟังเพลงเครื่องเสียงทดลองแล้วบ่นี่
ยังไม่ทดลองเลยแต่ว่าเชื่อมยังไม่ยังไม่ได้เคยเชื่อมเลย
โอ้อันปุ่มของบนจะเป็นไฟเป็นอย่างปกติเนาะ
เมียน มันเหมือนกันแหละกับนั้นแต่ว่าคือมันมันเปลี่ยนระบบความปลอดภัยคือ
เออเออหลายอย่าง
เวลาเขาเลี้ยวมันก็จะมีไฟหมอกกระจกปิ๊บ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 
พี่อืม
ถอยไกลยังไม่ดังปิ๊บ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 
อืมมันห้องมันวะ
อืมแล้วเวลา เวลาเราแบบว่าขี่ไปสินบอ
อืม เจ้าปิดประตูไงบ่ปิดประตูมันห้อง
ไฟออโต้ใช่เหรอเออ
เอออันนี้ออโต้
อันอันนี้ไฟออโต้
เลิศเลิศเลิศ
อืม
ว้ายสวยนะคะ
นั่นแหละพี่น้องกับประมาณนี้
ขับขี่ปลอดภัยนะคะยินดีกับบอสด้วยนะคะ
ก็ประมาณนี้
เลิศเลิศ
ถามว่ารถตู้คันนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมไม่ได้พังไม่อะไรแต่ว่า
ปัง ใส่ออกงานบัดเทื่อเขาบัดเทื่อเพราะว่างานล่ำเฮาต้องเทื่อมันแบบว่าไปทงหน้ายังขึ้นต้องเขาจังสีเนาะ
ออกงานส่วนตัว ใช่แต่ความสูงก็ไม่แตกต่างกันมากแต่ว่านี่จะเป็น size mini สำหรับ
แบบออกงานอีเวนต์แบบ
ออกงานแบบอีเวนต์นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ
แบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ
สองห้าเจ็ดสองซื้อเอาเลย
สองห้าเจ็ดสองพี่น้องคอยสิบอกพวกเจ้าขั้นป้ายแดงเขาเจ้าเขาเจ้านิยมให้ซื้อตัวกลาง
อืม
สองตัวนะคะ
แมนบอ
แบบสมมติคือสองห้าห้าเจ็ดสองจังสี่
โอ้เซียนบอนี่
ว่าเขาต้องซื้อห้าเจ็ดจังสี่นะ
แล้วเวลาประตูรถเนี่ยอย่ารีวิวอย่างหนึ่งก่อนประตูรถเนี่ยคือไม่ต้องกดนะ
ประตูรถทางไหน
เวลาเปิดเปิด
มันอยู่ไกลบ่
เปิดเลย
โอ้ขั้นขั้นถึงกุญแจไก่นัว
เออ
โอ้เลิศ
แต่ว่าคันคันรถเบนซ์เนี่ยมันก็สีไปว่าอันนี้ไหมปิดปิด
อ๋อ
ใครบ้างอันนี้เปิดเปิดไปทีแล้วก็รับปิด
อ๋อกุญแจมันบ่คือกันหมดนี่ใส่
ก็นี่ไงกับปกติ
อ๋อเหมือนเหมือนเออเหมือนกันเลย
มันฟอร์จูเนอร์แต่ว่าเวลาฟอร์จูเนอร์เนี่ยมันมันทำไม่ได้นะอันนี้ดูนะปิด
เอาคือเอาคือรูปเท่แหละ
เอามือลูบปิดเลยเออรีวิวรีวิวแน่ของไม่กับตอนรีวิวแน่แต่ว่ารุ่นนี้บ่ได้รุ่นนี้ไม่มีอะไรรุ่นนี้มีแต่รถเปล่าๆมา
อืม <laughs> ต้องบอกต้องบอก เลิศเลิศ ก็ธรรมดาคือเราตู้ธรรมดาเพื่อจะมาแต่เดิมๆนะคะเราต้องไปแต่ง
ใช่
วี ไอ พี ข้างในเองนะคะ
อันนี้เป็นสีขาวธรรมดาอันนี้เป็นสีขาวมุก
อันรถเท่าต้องไปล้างซะก่อน <laughs> รถตู้กันหลังนี้
อันนี้ก็โสโครกอยู่นะ
เราสิไปล้างอยู่
ถ้าพรุ่งนี้วันวันไหนว่างไปล้างหน่อยไม่ไม่น่าจะว่างเลยวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้
บ่เฮาติดยาวค่ะ
แต่ควรที่จะล้างเพราะว่า
เออสิล้างอยู่
ขี่แพนวีเขาอาจจะตกใจได้ว่ารถอะไรทำไมสกปรกจัง มาจ้า
<laughs> โอเคขอบคุณบอสขอขับขี่ปลอดภัยเฮงรวยๆนะคะ
โอเคจ้า นี่กล้องหน้าก็มีไหมพี่น้อง
เลิศเลิศเลิศเออนี่กล้องหน้าเอาขอพันเมืองถ่ายอยู่ไฟถ่ายแน่เลยวะ
คูรูนี่ เป็นแบบ วืดวืดวืดไหมไฟเดียวเลยวืดวืดวืดนะ
ใส่ย่างไปเบิ่งก่อนเด้อ
ไฟเดียวจะแล่นไหมหนูมันจะแล่นไหม
โอ้ไฟเลี้ยวแล่นบ่
ข้างหลังก็จะเป็นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมมันมันหีบ
โอ้ข้างหลังนะคะ ก็สวยอยู่นะ
อืม
วงไฟถ่ายเงาคือเงาเขาเบรกออกเงาเลยเนาะ
เป็น L เวลาเวลาเบียดมันจะอย่างนี้แลดแลดทีทีแล้วจะเป็นแบบวิ่งวิ่งวิ่งเห็นไหม
เดินเดิน อืม ฟิงฟิงเลิศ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 
โอเคพี่น้องตอนนั้นล่ะ
เฮงเฮงปังปังค่ะ บุ้ยคนรีวิวเองคนละนี่ <laughs>
ก็ยังพี่ที่พอเบิ้งเบิ้งหลายแห่งหมดแต่หมดทุกอย่าง
มือขึ้นนี่บ่เบิ่งกันมือขึ้นเอาเอาอยู่บ่ขึ้นโฮมหอนแล้ว
หอดแล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิปอ่ารีวิว
เห็นไหมมองไปมันก็คนละราศีนะพี่น้อง
อันนี้ซับไผ่บอสซับไผ่บอสบอสบอสเล่นหนาเนี่ยก็ไม่ฟัง
ต้องรอดูในคลิปพี่น้อง
เออแล้วอันพี่น้องต้องถามเบิ่งในคลิปอันของพี่บ้านฟินแลนด์นะคะ
จะกล้ากล้าฉีโร่นี่หลายจังหน่อยไปเลยครึ่งชั่วโมงเขาตัดอยู่
อีกสักครู่นะคะ นุ่นกับซิล่มแบบมือแรกพุ่นละคือ
คือหันไป ฉันผมอยากนั่งเลยอ่ะ
ปาน บอลเราทำมีแต่สีสีขาวทุกคันนะคะ
อันนี้ขาวฟอร์จูเนอร์นะขาวมุกเขาเรียก
แม่ขาวขาวมุกเนาะ
ไม่ใช่ขาวจืดแบบรถตู้ธรรมดามันขาวจืด
โอเคสวยหรูหรา
จ้า
ค่ะขอบคุณนะคะบอส พี่น้องตอนนี้ รถป้ายแดงของบอสนะฮะเราก็ได้ขับอยู่นะเป็นบุญวาสนาอิหลีตอนนี้กำลังจะไปขอนแก่นนะฮะอ่าตอนนี้ฮอดโพนทองนะพี่น้องติดไฟแดงนะฮะก็เลยอัดได้อย่าเพิ่งดราม่าเด้อข้างหลังบอสเพิ่งก็ไล่สวนกันแล้วนะฮะใช่ละบอสเอาคู่เห็นบอส
อะไร มันมืด
เหมือน เหมือนนะคะขออภัยด้วยนะคะ พอมือมีงานงานไทย เอ็ม วี ของบอสนะทั้งสองอยู่ภูเวียงขอนแก่นนะคะเขาก็เลยเดินทางมาก่อนของมือนี้นะคะอ่าเพราะว่าเขาสิบริตื่นเช้าสิบริสายนะคะในการถ่าย เอ็ม วี พรุ่งนี้นะคะ เอาเธอมือเธอได้บทบาทนี่อย่างมือ
บ่บอก
เอาต้องเซอร์ไพรส์บ่นี่ อุ้ยพี่น้อง รถป้ายแดงนิ่มอีหลี <laughs> feel แบบนิ่มมาก
นิ่มก็ พยา
นิ่มอีหลี
พยาบาลมันจะหลับแล้วมันแน่มาเห็นน้องเหรอ
รับแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลับแล้วนะคะก็เหลือแต่นี่นี่เรานะคะแล้วก็บอสบอสเป็นไหลโซนเรือหัวแต่แล้ว นะคะก็โอเคค่ะ
ฉันเขียนมาเสื้อไฟคนอื่น
เอาเอาคือว่ารับมาหันมาสั่น
ข้ามโฆษณากัน
จาก
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว
เขียนมาเสื้อไฟคนเขียนมาเติมเต็มคน
อ่า ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแล้วก็นุชจับตัวเล็กด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวมือหนาสิท้าคลิปใหม่เบื้องใหม่นะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
เวลา
วิวี
ไปละค่ะบ๊ายบาย